พี่แม็กซ์สวัสดีค่ะ ทำไม
น้องมุกนางฟ้าตัวน้อยของพี่มาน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 ี่
ไหนเรื่องมันเป็นยังไงว่ามาสิ
เนี่ยพี่จะต้องปริ้นส่งประกาศข้อความข่าวสารไปยังบุคลากรและผู้ปกครองนักเรียนนักศึกษาทั้งโรงเรียนเลย
ทั้งโรงเรียน โอ้ไม่
Please
พี่แม็กตกข่าวแล้ว ตอนนี้โปรแกรม SISA Smart นะคะ มีฟีเจอร์อัปเดตใหม่ สามารถแจ้งข้อความข่าวสารไปยังบุคลากร ผู้ปกครอง นักเรียน ผ่านแอป SISA Smart ง่ายๆ เพียงแค่กระดิกนิ้วไม่กี่ทีเอง
จริงอ่ะ
จริงค่ะ
ไหนน้องมุกสอนพี่หน่อยสิ
ได้เลย พี่แม็กเข้าสู่หน้าระบบนะคะ เลือกการตั้งค่า เลือกแจ้งประกาศนะคะ แล้วก็เลือก SISA Mobile ทางขวามือนะคะ จะมีให้เลือกว่าจะแจ้งข้อความข่าวสารไปยังนักเรียนนักศึกษา หรือคุณครูอาจารย์ค่ะ
ไหนลองเลือกคุณครูและอาจารย์หน่อยสิ
ได้เลยนี่นะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ระบบก็จะแสดงหน้ารายชื่อบุคลากรของสถานศึกษาที่มีในระบบ ระบบจะติ๊กเครื่องหมายถูกหน้าชื่อของบุคลากรทั้งหมด ถ้าไม่ต้องการแจ้งข่าวสารบุคลากรท่านใด สามารถคลิกเครื่องหมายถูกหน้าชื่อออกได้เลยค่ะ และคลิกที่ไอคอนข้อความ ระบบจะมีช่องให้พิมพ์หัวข้อว่าเรื่องอะไร ข้อความรายละเอียดอย่างไร และรวม คือจำนวนที่จะส่ง เสร็จสมบูรณ์ คือจำนวนส่งผ่านเรียบร้อย ไม่ผ่าน คือจำนวนที่ส่งไม่ผ่าน อาจจะเกิดจากยังไม่ได้ทำการดาวน์โหลดและติดตั้งแอป SISA Smart ค่ะ เมื่อพิมพ์ข้อความเรียบร้อย กดส่งได้เลยนะคะ ระบบจะถามคุณแน่ใจหรือไม่ เพื่อยืนยันคลิกโอเคได้เลยค่ะ เป็นอันส่งข้อความข่าวสารไปยังแอป SISA Smart ของบุคลากรเรียบร้อยค่ะ
ง่ายมาก พี่ไปอยู่ไหนมาทำไมพี่ไม่รู้ ไหนลองซิลองส่งแบบเรียนกับผู้ปกครองหน่อย
ได้เลยค่ะ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ที่เมนูการตั้งค่านะคะ เลือกแจ้งประกาศ แล้วก็เลือก SISA Mobile ค่ะ ถ้าต้องการส่งให้นักเรียนรายบุคคล สามารถใส่รหัสนักเรียนได้เลยค่ะ ระบบจะแสดงชื่อและรายละเอียดของนักเรียนขึ้นมา คลิกที่ไอคอนข้อความ ระบบจะแสดงหน้าต่างเหมือนเดิมค่ะ มีช่องให้พิมพ์หัวข้อว่าเรื่องอะไร ข้อความรายละเอียดอย่างไร และรวมคือจำนวนที่จะส่ง เสร็จสมบูรณ์คือจำนวนส่งผ่านเรียบร้อย ไม่ผ่านคือจำนวนที่ส่งไม่ผ่าน แต่จะแตกต่างจากบุคลากรตรงตัวเลือกนะคะ สามารถเลือกได้ว่าจะส่งข้อความถึงนักเรียนอย่างเดียว หรือว่านักเรียนและผู้ปกครองด้วย หรือว่าเลือกจะส่งถึงแค่ผู้ปกครองอย่างเดียวค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าต้องการส่งไปยังผู้ปกครองด้วย สถานศึกษาจะต้องมีข้อมูลผู้ปกครองในระบบของท่านนะคะ และผู้ปกครองได้ทำการดาวน์โหลดติดตั้งแอป SISA Smart ด้วยค่ะ ถึงจะได้รับข่าวสารที่แจ้งผ่านช่องทางนี้ค่ะ
อ๋อถ้ามันไม่มีข้อมูลหรือไม่ได้ดาวน์โหลดแอปเนี่ยตอนส่งเนี่ยมันจะส่งไม่ผ่านเนาะ
ถูกต้องแล้วค่ะ
แล้วถ้าพี่ต้องการแจ้งข่าวสารนักเรียนทั้งโรงเรียนเนี่ยพี่ต้องทำยังไงหรอ เลือกตามโครงสร้างแต่ละระดับชั้น แต่ละห้องเหรอ
ไม่ค่ะ วิธีที่พี่บอกนะคะ ไว้สำหรับการส่งข้อความข่าวสารบางระดับชั้นบางห้องเท่านั้น แต่ถ้าต้องการส่งให้นักเรียนทั้งหมดนะคะ เป็นวิธีการที่ง่ายที่สุด คลิกที่ไอคอนข้อความได้เลยค่ะ
อืมจริงหรือ
จริงสิ
ไม่หลอกนะ
ไม่หลอกสิโอ๊ยลองคลิกเหมือนเดิมค่ะ ที่เมนูการตั้งค่า เลือกแจ้งประกาศ เลือก SISA Mobile ค่ะ คลิกไอคอนข้อความ รวมจะแสดงข้อมูลนักเรียนปัจจุบันทั้งหมดขึ้นมาค่ะ ไม่เชื่อลองเทียบดูกับข้อมูลนักเรียนทั้งหมดของโรงเรียนดูได้นะคะ ซึ่งมันจะตรงกันจบปิ๊ง
SISA ทำไมมันลับมันปังขนาดนี้เนี่ยลดเวลาการทำงานได้เยอะจริงๆเลยนะ I love มาก
ใช่ลดกระดาษไม่สิ้นเปลืองทรัพยากรลดโลกร้อนด้วยแล้วแบบเนี้ยพี่กว่าจะส่งไปถึงเฮ้ยเอากระดาษไปเก็บเอากระดาษไปเก็บ
ขอบใจจริงๆเลยนางฟ้าตัวน้อยของพี่ ที่พี่ไม่กล้างไม่แหลกสลายไปกับกองกระดาษนี้
เออโอเคเรื่องแค่นี้เล็กน้อยไปเก็บค่ะ
อย่างนั้นอันนี้ไม่ต้องใช้แล้วเนาะ
ไม่ต้อง
อุ้ยดีจังเลย
ไปได้เลยแล้วเดี๋ยวกลับมาส่งนะ
ลดงบ ลดงบประมาณลดกระดาษโอ้ยดีจังไปแล้ว
เนี่ยแหละนะพี่แม็กไม่กดไลค์ไม่กด Subscribe ให้กับช่องโปรแกรมโรงเรียน SISA Smart เลยพลาดคลิปดีๆเวลา SISA มีฟีเจอร์อัปเดตใหม่ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้นะคะ วิธีการส่งข่าวสารแจ้งประกาศไปยังแอป SISA Smart ของบุคลากรนักเรียนนักศึกษาทั้งโรงเรียนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องโปรแกรมโรงเรียน SISA Smart กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบพี่แม็กสวัสดีค่ะ